คดีก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวขึ้นศาลครั้งที่3นะคะวันที่
พี่เจนนี่เดินหน้า
24 ธันวาคม
อืม
วันที่ 24 ธันวาคมก็ขึ้นศาลครั้งที่3ก็หวังว่าเขาจะมานะคะอยากให้มามากเลยเรื่องจะได้จบเพราะว่าขึ้นปีใหม่จะได้ใช้ชีวิตใหม่
อ๋อ
อืม
นะคะเพราะว่าพี่เจนนี่ก็มีแฟนใหม่ไปแล้วตัวเขาเองก็จะได้แต่งงานกันอย่าง สุขีสโมสรก็ใช้ชีวิตครอบครัวอย่างมีความสุข
อืม
จะได้แบบว่าแยกย้ายกันไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลืมชื่อไปเขาชื่ออะไรนะ
เออเลิศ
เออนั่นน่ะสิ
จำชื่อไม่ได้ <laughs> นามสกุลชื่อจำไม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้
งี้พี่จะตามเขาถูกเหรอพี่จำชื่อเขาไม่ได้
ตามให้ทนายตามเถอะเพราะถ้าเกิดพี่ตามเองอะพี่แรง
อ่า
ถึงตายค่ะ
พี่เจนนี่ครับครั้ง
<laughs> ให้ทนายตาม
ที่จะขึ้นนี้คือเป็นการไกล่เกลี่ยหรือเป็นขั้นตอน
ไม่ไกล่เกลี่ยค่ะเพราะว่าดิฉันเป็นโจทย์นะคะไม่เคยพูดคำว่าไกล่เกลี่ยแล้วก็สิ่งที่บอกว่าพี่เจนนี่ขอไกล่เกลี่ยไม่ใช่เพราะว่าดิฉันเป็นโจทย์แล้วเขาเป็นจำเลยแต่ว่ามันเป็นขบวนการของทางศาลนะคะว่า ครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยเขาก็จะพูดคุยถึงการประนีประนอมเพราะว่าจะได้ทำให้แบบเรื่องราวไม่ต้องมานั่งสาวไส้กันแล้วก็ข้อสำคัญมันเป็นคดีแพ่ง
อืม
ซึ่งคดีแพ่งเนี่ยไม่ร้ายแรงแล้วก็คุณหมอไม่ติดคุกนะคะไม่ต้องกลัวไม่ติดคุกค่ะ
อืมฝั่งนู้นเขาก็บอกว่าเอ๊ะเขาจะไปทำไมในเมื่อเขาไม่ผิดอะไรประมาณเนี้ยอืม
ถ้าไม่ผิดฟ้องกลับครับ
อืม
ฟ้องกลับหมออ้อยนะคะดังนะคะขึ้นหน้าหนึ่งเลยฟ้องกลับหมออ้อยนะคะหมิ่นประมาทในฐานะที่แบบเฟกเรื่องเงิน 490,000 ฟ้องค่ะช่วยฟ้องหมออ้อยกลับค่ะเพราะว่าถ้าเกิดไม่เอาเงินไปหมออ้อยไม่ยอมเสียเงินหลายแสนที่จะจ้างทนายนะคะ
อืม เออ อ่ะ
งานนี้ไม่ได้สนใจ 490,000 ค่ะแต่ขอเรียกศักดิ์ศรี
อืม
คืนนะคะถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายตัวจริงนะคอยช่วยมาที่ศาลด้วยแค่นั้นเอง
อืมเหมือนเขาพูดทำนองว่าเหมือนแบบเราเพ้อเจ้ออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เหมือน
เออเราเพอเจอเงินจำนวนนั้นไม่มีจริงอะไรอย่างเงี้ย
เงินจำนวนนั้นไม่มีจริงแต่หลักฐานอยู่ครบแล้วนะคะ
อืม
490,000 มีที่มาที่ไปหมดค่ะว่าโอนตอนไหนได้จากอะไรและมีพยานบุคคล
อืม
พยานทางสำนวนที่ทนายได้แบบว่าเอาเขาเรียกว่าข้อมูลของเจนนี่ไปเนี่ยเรียบร้อยแล้วถ้าคดีนี้เนี่ยไม่มีข้อมูลจริงนะคะศาลไม่รับฟ้องค่ะเพราะว่าศาลเนี่ยจะดูคดีที่มีความเป็นไปได้
อืม อืม อ่ะถ้าครั้งนี้เขาไม่ไปล่ะคะครั้งที่สามไม่ไปอีก
ถ้าครั้งนี้ไม่ไปเนี่ยครั้งหน้าก็จะเป็นหมายเรียกจากศาลละ
อืม
และอาจจะเป็นหมายจับอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องของทางศาลของทางอัยการเพราะว่าการที่เขาไม่มาไม่มีผลดีต่อตัวเขานะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ถ้าเขาไม่มาหลายๆครั้งเนี่ย ศาลก็จะตัดสินเลย
อืม
ว่าเขามีความผิด
อืมถือว่าหนี
ค่ะ
อืม
คดีอะไรอย่างงี้
ถูกต้องค่ะ
ขอย้อนไปหน่อยครับเงิน490,000นี่เป็นการเงินที่ลงทุนหรือเงินอะไรครับ
เงินนี้เป็นเงินฝากนะคะสำหรับช่วยงานแต่งงานหรือว่าสินสอดทองหมั้นนะคะที่มาที่ไปของ 490,000 ก็คือปกติเนี่ยการจัดงานจะเกิดขึ้นที่โรงแรมปาร์คไนเลิศนะคะไปจองไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็การ์ดทำมาเรียบร้อยแล้วเจนนี่รูดการ์ดไป 20,000 บาทแล้วก็ทางฟินาเล่สตูดิโอหรือว่าฟินาเล่เวดดิ้งนะคะไปสอบถามได้เลยเรามีข้อมูลที่ชัดเจน ถ่ายรูป wedding เรียบร้อยแล้วลองชุดแล้วตัดแล้วนะคะแล้วก็จำนวนเงินที่จะจัดงานแต่งงานใช้เงินในการแต่งเนี่ย3 ล้านบาทเพราะว่าระดับหมออ้อยแต่งคงไม่ให้นักข่าวไปกินแค่แบบว่าส้มตำ หรือว่ากินแค่แบบว่าน้ำเปล่านะคะก็ต้องจัดดูแลนักข่าวอย่างดีเพราะอยู่ในวงการมานานนะคะไม่ได้รวยแต่ก็เวอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Finale Wedding Studio ก็มีเมตตาคือชอบหมออ้อยเป็นพิเศษนะคะก็เลยออกเงินทุนให้2 ล้านบาทให้หมออ้อยจ่ายเพียงแค่1 ล้านบาทมีการพูดคุยกับคุณหมอว่าจะช่วยครึ่งหนึ่งเพื่อให้ผู้ชายดูไม่อ่อนด้อยเพราะเห็นเขาบอกว่าเขารวยนักหนาก็เลยคิดว่า500,000เขาน่าจะพอหาได้แต่ผ่านไป 3-4 เดือนเขาก็ไม่นำเงินเข้ามาสมทบเลยจนเจนนี่เนี่ยรวบรวมเงินจากการ talk สินค้านะคะเป็นพรีเซนเตอร์จากการขายรถ Accord ที่ซื้อให้เขาป้ายแดงนะคะขายดาวได้เพียง 200,000 บาทนะคะ แล้วก็รวมเงินแล้วเป็น 400,000 บาทอีก 90,000 นะคะเขาให้โอนเงินไปที่จังหวัดสิงห์บุรีอำเภออินบุรีนะคะชัดเจนนะคะ
บ้านเขา
เป็นการบ้านเขาเพื่อที่จะขอยืมเงินส่วนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเงินส่วนนี้เนี่ยเป็นเงินแต่งงานแต่ขอยืมก่อน เอาไปซื้อปืนรุ่นCZ นะคะปืนเป็นปืนไม่มีทะเบียนนะครับปืนซื้อจากสิงห์บุรีจากคุณลุงของเขานะครับ
เขาซื้อไปทำอะไร
ก็เอาไปซ้อมยิงแล้วเจนนี่ก็ไปซ้อมยิงปืนของเขาด้วยที่สนามรามอินทรานะคะรามอินทรา71เพราะเจนนี่เป็นทหารเนี่ยเจนนี่มีปืนอยู่แล้วนะแล้ว
ของหมออ้อยมีทะเบียนใช่ไหม
มีเป็นทหารค่ะเป็นทหารเรือค่ะยิงปืนเป็นนะคะแม่นกว่าเขาด้วยนะคะขอบอก ถูกแล้วก็ 490,000 ก็คือจากขาย Accord 200,000 บาทโอนไปซื้อปืน CZ นะคะ 90,000 บาทแล้วก็อีก 200,000 เป็นเงินค่าทอค่าพรีเซนเตอร์เครื่องสำอาง2ตัวซึ่งบอกชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นการโปรโมทไปนะคะส่วนเงินที่เขาได้ไปจริงๆมากกว่า 490,000 นะคะเพียงแต่ว่าหลักฐานเรามีแค่ 490,000 จริงๆแล้วเขาได้ไปมากกว่านั้นเพราะเนี่ยติดใจอยู่ที่ 490,000 ถามว่าเงินก้อนนี้เนี่ย ไม่ได้อยากได้นำมาใช้เองเพราะว่าตอนนี้ก็ทำมาหากินอยู่นะคะไม่ได้แบบว่าไปคดโกงใครแต่เงิน 490,000 ต้องการคืนข้อที่1คือขอเรียกศักดิ์ศรีในฐานะที่คุณ พูดถึงการแต่งงานแล้วก็ครอบครัวของเจนนี่เป็นนายทหารสัญญาบัตรคุณพ่อเป็นนายพลนะคะแล้วตัวเจนนี่ก็เป็นนายทหารแล้วก็ทุกคนรู้จักดีแล้วก็ออกหลายรายการว่าเราจะแต่งงานกันทำให้เสียชื่อแล้วก็หมิ่นประมาทนะคะเพราะเนี่ยหนึ่งจะอาจจะฟ้องอีกคดีหนึ่งด้วยก็คือหมิ่นประมาทแล้วเขาไม่แต่งงานแล้วพร้อมกับไปต้องใช้คำว่านอกใจนะคะเขาบอกว่าเลิกคุณเจนนี่มา1 ปีแต่ว่า ทุกคนที่คอนโดลุมพินีเพรสนะคะรามอินทรายังเห็นเจนนี่เดินอยู่ตลอดระยะเวลาน้ำท่วมนะคะปีที่แล้วแล้วก็เดือนเมษาเรายังมีการเจอกันไปกินข้าวด้วยกันทุกมื้อนะคะแล้วก็วันเกิดเขาวันที่ 29 มีนาคมเจนนี่ยังไปค้างที่ห้องนะคะ แล้วก็ยังมีการให้ของขวัญด้วยจำนวนเงิน 15,000 บาท
อืม
แล้วก็วันสุดท้ายก่อนที่จะจับได้ว่าพาผู้หญิงขึ้นคอนโดดิฉันยังโอนเงินให้ 10,000 บาทนะคะ
อย่างนี้กลัวคนจะมองว่าเราเป็นในแง่ลบยิ่งกว่าเดิมไหมคะ
ว่า
ว่าเราเลี้ยงผู้ชายอะไรอย่างนี้
อืมเหมือน
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าผัวเมียเราอยู่ด้วยกัน2 ปีนะคะผัวเมียนะคะไม่มีการเลี้ยงเพราะว่าการใช้ชีวิตเราเป็นผัวเมียผัวเมียเอื้อซึ่งกันและกันไม่ใช่การเลี้ยงค่ะดิฉันไม่ให้ผู้ชายหน้าไหนที่ไม่ได้เป็นผัวดิฉันนะคะสักบาทหนึ่งก็ไม่ให้
อืม
ต้องเป็นผัวดิฉันก่อน
คุณจะต้อง เป็นผัวดิฉันค่ะต้องเป็นผัวดิฉันค่ะแล้วมีระยะเวลานะคะ1 ปีอัพค่ะคุณมิกกี้ไม่เคยได้อะไรจากดิฉันสักบาทหนึ่งเมื่อเราอยู่กัน1 ปีหรือ1 ปีแรก เขามาแบบว่า ซัดหนักเลยนะคะช่วงเดือนช่วงน้ำท่วมซัดหนักค่ะเพราะแสดงว่ารู้ว่ากำลังจะมีที่ไปนะคะอาจจะมีการนอกใจก่อนหน้านี้
ซัดหนักนี่คือหมาย
ฉันรอด
ซัดหนัก เริ่มทำตัวดีกว่าปกติ
อืม
แล้วก็ดูแลดีช่วงน้ำท่วม
เอาอกเอาใจ
ใช่พอได้เงินครบแล้วนะคะอยู่ดีๆไม่มีเหตุผลหายออกจากบ้าน9 วันนะคะเพื่อทำให้ดิฉันเนี่ยปีแตกพอดิฉันปีแตกขึ้นมาปุ๊บในวันรุ่งขึ้นดิฉันขึ้น status BB ว่าลาแล้วกรุงเทพคือจะไปเชียงใหม่จะไปวิปัสสนาก็คือคิดว่าน่าจะมี something ซึ่งผิดปกติละ
ติดต่อเขาไม่ได้เลย
ติดต่อไม่ได้นะคะแล้วก็เขาบอกว่าเขาทำ BB หายเขาจะไม่ใช้ BB แต่ในขณะที่เพื่อน add เขาในคนที่เป็นกลุ่มเพื่อน MC ด้วยกันเขาบอกว่าขณะที่เขาบอกว่า BB หาย BB เสีย BB ชำรุดจะไม่ใช้ BB เนี่ยเขาขึ้นรูปคู่กับผู้หญิงที่ชื่อพอนะคะโดยที่หมออ้อยไม่รู้ค่ะ คือเริ่มนอกใจมาตลอดเวลาโดยที่เราแบบโดยเฉพาะเราอายุเยอะกว่าเนี่ยเราไม่ตามไม่จิกไม่อะไรอยู่แล้วแต่ว่ามีกลิ่น
อืม
มีกลิ่นปุ๊บก็ ที่เขาบอกว่าตื้อไม่ได้ตื้อนะคะการที่เราเป็นผัวเมียกัน2 ปีเนี่ยเรากำลังจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเราให้อภัยได้เราได้มีการพูดกันว่า ถ้าตัวเองเลิกกับผู้หญิงคนนี้
อืม
กลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็จะให้อภัยเพราะเป็นครั้งแรกจะไม่เอาเงิน 490,000 คือเราพูดอย่างนี้จริงๆผ่านทางโทรศัพท์เขาตอบทางโทรศัพท์กลับมาว่าเงินอะไรไม่รู้เรื่อง
เออ
เขาพูดชัดเจน
เราก็เลยปี๊ดเลย
ก็เลยปี๊ดก็เลยปรึกษากับเพื่อนเขาที่เป็นคนขายมอเตอร์ไซค์เขานะคะเขาซื้อมอเตอร์ไซค์ใน Night Rod Harley Night Rod มือสองนะคะต้องเข้าใจด้วยว่าไม่ใช่ป้ายแดงป้ายแดงล้านกว่าบาทนะคะแต่มือสองราคาอยู่ที่ 450,000 นะคะพี่เจนนี่พูดกี่ครั้งก็คำนวณข้อมูลได้เลยว่าเหมือนกันทุกครั้งนะคะซื้อมือสองเงินก้อนแรกที่เขามาจำไปนะคะก็คือเงินจำนวน
อ่า
100,000 บาทก็คือนำเงินที่เจนนี่ท้องนั่นแหละ 200,000 ก้อนแรกเนี่ยไปให้กับเจ้าของฮาเล่แล้วก็ยังติดค้างเขาอีก 100,000 เจนนี่จะเอาใจเขาก็คือให้เขากลับมาโดยที่เราคิดว่าเอ้ยผัวเมียการนอกใจก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามปกติในครอบครัวให้อภัยแล้วบอกว่าเราเงินวางไว้อีก 100,000 บาทที่โต๊ะทำงาน ให้ตัวเองเนี่ยกลับมาเอาได้ไปใช้เขาซะจะได้ไม่เสียหน้า
อืม
เพราะว่าเราก็อยากจะ protect แล้วก็ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าจะต้องติดหนี้ในเรื่องของมอเตอร์ไซค์แต่ปรากฏว่า หลังจากที่เขาหายไป9วันเราขึ้นบีบีว่าลาแล้วกรุงเทพเขารีบกลับมาด้วยความหึงหวงอย่างรุนแรงแล้วเขาบอกว่ามึงจะไปไหนจะไปเชียงใหม่ไปหาผัวเก่าใช่ไหม เราก็บอกว่าผัวเก่าอะไรฉันอยู่กับเธอมา2 ปีบีบีฉันไม่เคยมีผู้ชายเบอร์โทรศัพท์ก็ผู้ชายก็ไม่มีไม่เคยนอกใจเขาบอกว่าก็ไอ้คนที่บวชไงหมายถึงพี่มาร์ทเอ็ดมาร์ทนะคะดิฉันเคยเป็นแฟนเก่าของเอ็ดมาร์ทมาก่อนนะคะอยู่ค่าย RS เขาออกเจนนี่ก็เลยบอกว่าเขาบวชอยู่ที่วัดป่าแล้วบวชตั้งนานแล้วตั้งแต่ตัวเองไปแย่งฉันมาจากบ้านเขาเนี่ยแย่งต่อหน้าพี่มาร์ทมาเนี่ยเขาก็บอกว่าพระเฮียอะไรไม่สนใจเขาพูดอย่างนี้จริงๆสาบานได้ไม่เคยโกหกแล้วเขาก็กวาดทุกอย่างลงบนโต๊ะปลั่งแล้วเอาทรัพย์สินของดิฉันทุกอย่างลงใส่ถุงดำค่ะถุงดำคือถุงขยะนะคะ
อันนี้คือตอนทะเลาะกันอยู่ต่อหน้าพี่เลยป่ะหรือว่าทางโทรศัพท์
ถูกวันนั้นเป็นวันที่1 กุมภาพันธ์เมื่อปีที่ผ่านมานะคะวันที่1 กุมภาพันธ์ เขาบอกว่าถ้ามึงไปเชียงใหม่ ให้กลับมาเอาของทุกสิ่งอย่างที่เขาวางอยู่ในถุงเนี่ยภายให้เอากลับบ้านภายในวันเสาร์แล้วไม่ต้องกลับมาที่คอนโดนี้อีกถ้ากลับมาเมื่อไหร่เขาจะเอาของทุกอย่างไปโยนไว้ที่ หน้าป้อมยาม
อืม
ดิฉันก็คิดว่ามันเป็นอารมณ์ความหึง
อืม
ก็ไม่ได้ไปแต่ว่าไม่อยากทะเลาะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนมาจากเมืองนอกก็กลับไปอยู่กับแม่ไปอยู่บ้านแม่
อืม อืม
ปรากฏว่า เขาก็บอกว่าห้องนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนกุญแจเขาเปลี่ยนกุญแจเลยค่ะเพราะว่าเขาไม่อยากให้เจนนี่เข้าไปเนื่องจากว่าอดีตแฟนเก่าของเขานะคะที่ก่อนที่เจนนี่จะมาเนี่ยเขาขนของไปทุกอย่างเหลือทองเธอเอาไปหมดเหลือแค่สบู่นกแก้วไว้ก้อนเดียวนะคะตอนที่ดิฉันไปเนี่ยเขาอยู่ ที่ Green Place นะคะตอนรู้จัก Green Place เข้าไปในห้องไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่งมีแค่สบู่อยู่ก้อนเดียวนะคะแล้วก็ทุกอย่างที่ฉันซื้อให้ใหม่หมดหลักฐานถามคุณนบได้นะคะคุณนบซึ่งตอนนี้รู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นคนพิเศษของเจนนี่เขาเป็นเพื่อนกันนะคะเขาเข้าไปตีบ่งตีแบดด้วยกันไปอาบน้ำไม่มีอะไรเหลือเลยแล้วแฟนเก่าคนเอาไปหมดเขากลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเขาเปลี่ยนกุญแจห้องทันทีในวันรุ่งขึ้นที่เจนนี่กลับบ้านแล้วยังมีพวกกระเป๋าชาแนลหรือว่าเสื้อผ้าชุดชั้นในเจนนี่ยังอยู่เขาบอกว่าไปเอาได้แต่ต้องขึ้นไปพร้อมกับแม่เขากลัวว่าเจนนี่จะขนของออกไปหมดสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เอาอะไรมาเลยเอาแค่กระเป๋าแล้วก็เสื้อในชุดชั้นใน ดีนะเขาไม่เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าก็เก่าแล้วอะไรอย่างนี้
นี่ก็
แต่ไมโครเวฟจานเจินที่เขาใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยต้องฝากบอกด้วยนะคะว่าเวลาจะใช้แล้วถ่ายรูปลงอินสตาแกรมกรุณาดูด้วยว่าจานชามที่คุณใช้อยู่ถ่ายรูปใส่ส้มตำของดิฉันนะคะ
ใช่ของใคร
แม้กระทั่งครกผ้าปูที่นอนที่คุณนอนอยู่ของดิฉันนะคะดิฉันบอกยี่ห้อได้เลยว่าเป็นยี่ห้อแซนตัสนะคะบอกได้เลยว่าถ่ายรูปลงอินสตาแกรมมาอายบ้างทิ้งเถอะค่ะแล้วซื้อใหม่นะอย่าใช้ของดิฉันเลยมันไม่ดีมันทับรอย
ก็แปลว่าของที่ส่วนมากก็จะเป็นของคุณเจนนี่ทั้งหมด
ถ้าคุณตามอินสตาแกรมดิฉันรู้ว่าคุณตามว่าคุณคุยกันอยู่นะคะคุณดูได้เลยของดิฉันทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นชามคิตตี้เป็นผ้าปูที่นอนสีฟ้าลายอ่อนๆอะไรก็แล้วแต่
พอเห็นแล้วรู้สึกจี๊ดไหมคะ
พอเห็นแล้วรู้สึกยังไงครับ
นี่เราก็ยังแรงว่าเราก็ยังดูพี่ก็ยังดูของเขาอยู่
จี๊ดไหม
บอกได้เลยว่ามีเพื่อนสนิทซึ่งเป็นผู้จัดการตามเขาแล้วรูปไหนที่เขากันแน่กันแหน่หรือว่าเนี่ยทราบข่าวตลอดเวลา
ก็จะแจ้ง
แล้วเราก็ทราบด้วยว่าเขาก็ตามค่ะ เพราะว่า ไม่ปิด private นะคะ เปิดสาธารณะ
เห็นเราแบบว่าลงชัยแนวปลาด้าอะไรเต็มไปหมดเลย
อ๋อแต่นี่เป็นอย่างนี้มานานแล้ว ถ้าเกิดใครรู้จักหมออ้อยตั้งแต่เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ
อือหือ
ก็เป็นแบบนี้มานานแล้วไม่เคยเปลี่ยนเป็นตัวของตัวเองที่สุด การใช้ของแบรนด์เนมใช้มาตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ดารายังไม่เริ่มใช้กันเลย เพราะว่า status ของเจนนี่เนี่ยก็คือหนึ่งเป็นนักธุรกิจมาก่อนที่จะเป็นดารานะคะ
อืม
แล้วก็ ทำธุรกิจพฤกษา
อือหือ
แล้วก็รายได้กับการซื้อกระเป๋าหนึ่งใบเนี่ยคือไม่ได้ทำให้ income กับ output
อืมอืม
หรือว่าที่มัน balance กันเนี่ยมันทำให้เดือดร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ตามสถานะ
อือหือ
แต่ถามว่าอวดรวยไหมไม่ได้อวดรวย เพียงแต่ว่าใช้แบบนี้มาอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ ไม่พยายามเปลี่ยนแปลงเพื่อใครจะเป็นของตัวเองที่สุด
ก็ถือว่า เป็นเรื่องปกติของชีวิตของ
เป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องการที่มาหาว่าเจนนี่หาว่าคนนู้นคนนี้ใช้กระเป๋าปลอมไม่เคยว่า
อืม
เพราะว่าเรื่องการใช้กระเป๋าเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคล แต่กรุณาอย่าร้อนตัว
อืม
ถ้าคุณร้อนตัวบอกว่าถ้าเกิดฉันจะใช้ของปลอมแล้วยังไงล่ะกระเป๋าปลอมก็คือกระเป๋ายังไม่มีใครว่าคุณเลยนะคะ
อือหือ
ไม่ได้มีใครว่าคุณใครจะใช้ใช้ไปเลยเพราะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลคนเรามันแบบว่ารายได้ไม่เท่ากัน แล้วก็หาว่าไปเกาะกระแสดังถามนิดนึงคุณมอคะคุณเคยเล่นหนังหรือยังสักเรื่องหนึ่งโฆษณา คุณเป็นเด็กโฟนตามห้างนะคะดิฉันเอามาเข้ารายการเซ็กซี่ไลฟ์ครั้งแรกทำให้คุณดังขนาดนี้คุณอย่าลืมตัวอย่าเนรคุณนะคะ อย่าคิดว่าหมออ้อยเกาะกระแสไม่เคยเกาะกระแส แค่อยู่เฉยๆก็ดังได้ทุกวันนี้ค่ะไม่เคยหาเรื่องใครก่อนนะคะ
โอเคค่ะพี่
แล้วก็ขออีกนิดนึง
แล้วแบบ
เป็นเรื่องระหว่างหมออ้อยกับนายมิกกี้คนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับ 450,000 หรือว่าพอพานไม่ต้องมายุ่งอยู่เฉยๆถอดเสื้อโชว์หน้าอก
อ่า พอพานพอพาน
แล้วก็แต่งตัวเซ็กซี่ไปเลยค่ะ ไปทำงานให้ดังนะคะ ไม่ต้องมาเกาะกระแสนะคะ ไปเลยไปทำอะไรไปเลยนะคะ
เดี๋ยวถามนิดนึงครับเห็น หมออ้อยเล่นละครเรื่องอะไรครับไม่
อย่าตื่นเต้น <laughs> อันนี้ซีกันอยู่หรือเปล่า
ครับอยากเห็นเพราะว่าเห็นในอินสตาแกรมครับเห็นเพิ่งบวงสรวงไป
ค่ะ ค่ะ
ครับผมล่าสุด
ก็ล่าสุดไปถ่ายละครเรื่องอุบัติรักลิขิตชีวิตค่ะก็เป็น
เป็นค่ายไหน
ละครของค่ายอัยลาใช่นะคะ แล้วก็กำลังจะมีภาพยนตร์เรื่อง ผู้หญิงสวยสั่งได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มที่จะรับละครแล้วก็รับภาพยนตร์เพราะตอนที่อยู่กับคุณมอเนี่ยคือไม่ให้ทำอะไรเลย แต่งตัวโป๊ก็ไม่ได้ เห็นเนินหน้าอกก็ด่าก็ว่าแล้วนะคะกลับบ้านหาแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยพอได้เป็นอิสระปุ๊บก็จะทำทุกอย่างที่ตัวเองเคยทำนะคะ แล้วก็สงสัยอยู่ข้อหนึ่งว่าตอนอยู่กับดิฉันเนี่ยห้ามจังเลยโป๊ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แต่ล่าสุดทำไมแบบว่า
จัด
จัดมากเลยจัดให้แบบที่รักคุณมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เต็มที่มากเลยอะไรอย่างเงี้ย